เหนื่อยไหมกับการวิ่งวนซ้ำๆเดิมๆ ลองคิดดูสิ บางทีสิ่งที่เราขาดไม่ใช่การทำเยอะขึ้น แต่เป็นการปรับบางอย่าง ถ้าแค่นิสัยเล็กๆ อย่างเดียว เปลี่ยนชีวิตคุณได้ล่ะ ไม่ใช่แค่ดีขึ้นนะ แต่ดีขึ้น10 เท่า คนส่วนใหญ่มัวแต่ยุ่งแต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ทั้งที่ขยันแต่กลับไม่ก้าวหน้า ทำไม เพราะเขาพลาดนิสัยสำคัญข้อนี้ไป เตรียมตัวให้พร้อม เพราะผมกำลังจะมอบเครื่องมือเปลี่ยนเวลาของคุณให้คุ้มค่า ไม่ใช่สักวัน แต่คือวันนี้ พลังของการมีวินัย วินัย คือสะพานเชื่อมระหว่างเป้าหมายกับความสำเร็จ ไม่ใช่แรงบันดาลใจ ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือวินัย เรามักคิดว่าความสำเร็จต้องยิ่งใหญ่ ต้องอลังการ มันซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำทุกวัน ทำไมบางคนถึงมีชีวิตที่พิเศษ ในขณะที่คนอื่นติดอยู่กับที่ ไม่ใช่โชคช่วย ไม่ใช่แค่การศึกษา แต่เป็นเพราะเขาเลือกได้ดีกว่า บ่อยกว่า และทำมันอย่างสม่ำเสมอ วลีเด็ด สิ่งที่ทำได้ง่าย มักจะง่ายที่จะไม่ทำเช่นกัน อ่านหนังสือวันละ10หน้า ง่ายไหม ง่าย แต่ก็ง่ายที่จะไม่ทำเช่นกัน เดินเล่นแทนดูทีวี ง่ายไหม ง่าย แต่ก็ง่ายที่จะนอนอยู่เฉยๆ นี่แหละคือเส้นแบ่ง การกินโดนัทหนึ่งชิ้นไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ากินทุกวันล่ะ ใน1เดือน1ปี ผลลัพธ์มันคาดเดาได้ อ่านหนังสือ10หน้า ออกกำลังกาย 15 นาที โทรหาลูกค้าเพิ่มหนึ่งราย ดูเหมือนไม่เยอะในวันเดียว แต่เมื่อรวมกันเป็นปี มันคือการเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ ของการเลือกที่ดีกว่า ทุกวัน วินัย คือรากฐานของทุกสิ่ง คำถามชวนคิด ถ้าคุณไม่เลือกวินัย คุณจะอยู่กับอะไร คุณจะเจอกับน้ำหนักของสิ่งที่ควรทำ หรือภาระของสิ่งที่น่าจะทำ เลือกเอา วินัยหนักแค่ออนซ์ แต่ความเสียใจหนักเป็นตัน พลังของการทบทวนตัวเองทุกสิ้นวัน ผมจะนั่งลงถามตัวเอง วันนี้ทำอะไรได้ดี วันนี้ทำอะไรผิดพลาด พรุ่งนี้จะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร นี่คือการทบทวนตัวเองอย่างตั้งใจ ชีวิตสอนเราทุกวัน แต่คนฉลาดเท่านั้นที่หยุดฟัง คนส่วนใหญ่มัวแต่ ยุ่ง วิ่งจากงานสู่งาน โดยไม่เคยถามคำถามสำคัญ วลีเด็ด ยุ่ง ไม่ได้แปลว่ามีประสิทธิภาพ การเคลื่อนไหว ไม่ได้แปลว่าก้าวหน้า มีแค่การทบทวนเท่านั้นที่จะสร้างความชัดเจน และความชัดเจน คือสิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์เพิ่มขึ้น ใช้เวลาแค่ 5 นาทีถามตัวเอง อะไรได้ผล อะไรไม่ได้ผล อะไรทำให้เสียสมาธิ อะไรที่สร้างแรงบันดาลใจ พรุ่งนี้จะทำอะไรให้ดีขึ้น ปรับปรุงไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือการปรับเปลี่ยน นักบินต้องตรวจสอบทิศทางเสมอ เพราะแค่องศาเดียวที่ผิดพลาด อาจทำให้เครื่องบินตก ก่อนจบวันนี้ หยุด ทบทวน คิด เขียน ดึงสติปัญญาออกมาจากทุกๆวัน คำถามชวนคิดทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ทำ ง่ายเกินไป ใช่ แต่มันก็ง่ายที่จะไม่ทำเช่นกัน กลัวความจริง อาจจะใช่ แต่คุณแก้ไขสิ่งที่คุณไม่กล้าเผชิญหน้าไม่ได้ อย่าเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ จงเป็นคนส่วนน้อยที่มีวินัย ที่มีสมาธิที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน สูตร 5 นาทีเปลี่ยนชีวิต นาทีที่ 1 วันนี้ทำอะไรได้ดี จงให้รางวัลตัวเอง นาทีที่ 2 วันนี้ทำอะไรที่ยังไม่ดี อย่าโทษตัวเอง แต่จงเรียนรู้ นาทีที่ 3 อะไรทำให้เสียสมาธิ จัดการมัน นาทีที่ 4 ขอบคุณอะไรในวันนี้ ปรับทัศนคติ นาทีที่ 5 พรุ่งนี้จะโฟกัสอะไรเป็นอันดับแรก วางแผน นี่แหละคือสูตร 5 นาที ไม่มีอะไรซับซ้อน แค่สติ ความตั้งใจ และความชัดเจน เมื่อคุณทำเช่นนี้ หยุดทำผิดซ้ำๆ คุณจะสังเกตเห็นความก้าวหน้า คุณจะควบคุมเวลาและพลังงานของคุณได้ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนในปี แต่เปลี่ยนในวันและวันจะเปลี่ยน เมื่อคุณใส่ใจในมัน นิสัยนี้เพิ่มชีวิตคุณ10 เท่า เมื่อคุณทบทวนตัวเองทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตคุณจะไม่ใช่แค่ดีขึ้น แต่มันจะเพิ่มขึ้น คุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้น คุณจะไม่แค่ทำ แต่คุณจะปรับเปลี่ยน คุณจะชัดเจนในสิ่งที่สำคัญ คุณจะเติบโตในการรู้จักตัวเอง วลีเด็ด การทบทวนตัวเอง เปลี่ยนทุกวันให้กลายเป็นบทเรียน คนอื่นวิ่งวนเป็นวงกลม แต่คุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมาย อย่ารอปีใหม่ สร้างนิสัยนี้ ปล่อยให้ทุกวันสอนคุณ ปล่อยให้ทุกเย็นลับคมคุณ ปล่อยให้ทุกการทบทวนผลักดันคุณไปข้างหน้า สร้างการเติบโตเป็นชั้นๆ ทบทวน บวก ตั้งเป้าหมาย มากกว่า ขอบคุณ มากกว่าวางแผน เท่ากับชีวิตที่ขับเคลื่อนไม่ใช่แค่ลอยไป จงซ้อนนิสัย สร้างการเติบโต เพราะเมื่อค่ำคืนของคุณสร้างด้วยวินัย วันของคุณจะเต็มไปด้วยเป้าหมาย ความสม่ำเสมอ หัวใจสำคัญ ไม่ใช่แค่สัปดาห์ ไม่ใช่แค่เดือน แต่ต้องเป็นวิถีชีวิต สร้างจังหวะ ไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ ยึดเหนี่ยวกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว ทำให้ง่าย ติดตามมัน ให้อภัยตัวเองถ้าพลาดไป สร้างความสม่ำเสมอ เริ่มต้นคืนนี้ และจงทำมันต่อไปเรื่อยๆ